ครับผมก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมที่เขามารับชมนะครับผม ก็ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ นะครับเด้อเป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยนะครับมื้อนี้ก็ได้แนวทางของปู่สกลมานะครับ ก็มื้อวานก็เสียดายนะครับมื้อวานก็เป็นวันเสาร์นะครับก็ มันต้องพลาดจักมือจักมือนะครับ ผมก็ ครับมื้อนี้ก็ ปู่ก็สิย้ำมาเน้นๆคือเก่าแหละครับ ปู่สิหาแนวทางให้ นะครับ หาแนวทางให้ให้มันเข้าจนได้นะครับ เอฟ ซี คนใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆ แนวทางเด็ดๆจากช่องโชคพารวยนะครับผมครับมาเบิ่งนะครับว่าปู่สกลให้ตัวใดเนาะครับมื้อนี้ ครับผมก็มาชมพร้อมๆกันครับ นี่เนาะครับ ฮานอยนะครับ ปู่สกลนะครับ วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาหกสี่นะครับ ก็มี สี่สองแปดนะครับ ห้าแปดนะครับ หนึ่งห้าศูนย์นะครับ ห้าสี่สามศูนย์เก้านะครับเก้าเก้านะครับ ก็ ตัดเหรียญสองตัวก็ได้ครับห้าศูนย์เก้าศูนย์นะครับ แล้วแต่ เอฟ ซี นะครับผม เอฟ ซี ครับอยากเล่นตัวใดก็ตัดเบิ้งนะครับเนาะเพื่อมีโชคนะครับ เพื่อมีโชคนะครับมื้อนี้มื้อนี้ก็ เป็นวันดีแล้วล่ะ <laughs> ครับก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะครับถือไปพร้อมๆกันเนาะครับมื้อนี้เนาะ ครับ ก็ให้มาเป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยพ่อสิได้ หาหนทางดีๆ แนวทางเด็ดๆให้กับ เอฟ ซี เนาะครับผม โชคก็สิหาผลงานดีๆ แนวทางเด็ดๆให้กับ เอฟ ซี ทุกคนแหละครับ เพื่อสิได้ มีแบบว่ามีเงินกิน แบบว่าไป มือๆนะครับ ครับ เอฟ ซี คนใดถือก็ขอ แสดงความยินดีด้วยนะครับผม ครับมื้อนี้ก็ สวยแล้วเนาะครับ ครับ ถ้าปู่สกลแจ้งด่วนมา แบบว่าปู่สิเพิ่มตัวเลข เดี๋ยวโชคสิ ลงให้ด่วนเลยเด้อครับเด้อ เอฟ ซี เดี๋ยวโชคสิลงให้ด่วนเลยเนาะครับ ครับก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะครับ สวัสดีครับ